สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับ อี พี ที่ สามสิบสอง แล้วนะคะ ฝากพี่ๆทั้งใหม่และเก่ากดติดตามให้น้องพรด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจ สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ วันนี้น้องพรขออนุญาตไปไวหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยที่รายการแรกเลยนะคะพี่ๆ รายการแรกก็จะเป็น เป็นพระหล่อโบราณนะคะพี่ๆ พระหล่อโบราณนะคะ อันนี้คือภาพด้านหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ฝากพี่ๆ ทั้งใหม่และเก่านะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าแบบชัดๆกันเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ น้องพรขออนุญาตบรรยายด้วยภาพนะคะพี่ๆน้องพรขออนุญาตบรรยายด้วยภาพนะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ มั่นใจแล้วค่อยปิดนะคะพี่ๆ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ มั่นใจแล้วค่อยปิดนะคะอันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะพี่ๆ ต่อไปก็จะเป็นด้านหลังจ้า เหรียญโบราณนะคะ เหรียญโบราณ เก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆ เหรียญโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ รายการถัดไปค่ะ รายการถัดไปนะคะ รายการถัดไป ก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเหมือนกันนะคะ พี่ๆ เหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะ เก่ามากเลยค่ะพี่ๆ เก่ามากเลยนะคะวันนี้ ด้านหลังก็จะเขียนว่าอุทิศส่วนกุศลให้เจิมกับ หนูบุญไทยนะคะ ถ้าอ่านผิดยังไงต้องขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ อันนี้คือจะเป็นภาพด้านหลังเลยนะคะพี่ๆ อันนี้เป็นภาพด้านหลังนะคะพี่ๆ น้องพรจะบรรยายด้วยภาพเลยนะคะ เก่ามากเลยค่ะ รายการถัดไปนะคะ รายการถัดไป รายการถัดไปก็จะเป็น อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นพระเนื้อดินเลี่ยมเงินนะคะพี่ๆ พระเนื้อดินเลี่ยมเงินนะคะ ชัดไหมคะ ไม่ชัดสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ โทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะ สามารถโทรเข้ามาหาน้องพรได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องพรจะแอดไลน์แล้วก็ส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจเนาะ แต่ว่าไม่สะดวกแอดไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมภาพชัดๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็น ภาพด้านข้างนะคะพี่ๆ ต่อไปก็จะเป็นภาพด้านหลังนะคะ อันนี้คือภาพด้านหน้านะคะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังค่ะ เมื่อกี้เหมือนมันไม่ชัดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ชัดแล้วนะคะ แบบชัดๆกันเลยนะคะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะพี่ๆนะคะ อันนี้คือภาพด้านหลังค่ะ รายการถัดไปค่ะ รายการถัดไปนะคะ รายการถัดไปก็จะเป็นพระเนื้อผงเลี่ยมเงินเก่านะคะ พระเนื้อผงเลี่ยมเงินเก่านะคะ อันนี้คือภาพด้านหน้านะคะพี่ๆเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันเลยนะคะ นี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะคะพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะคะ บรรยายด้วยภาพอีกแล้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆ สามารถโทรเข้ามาได้เลย หรือว่าไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า เลยนะคะ รายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการถัดไปนะคะรายการถัดไปก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะถ้าพูดผิดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้าเลยนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ทางร้านน้องพรจะไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆขายจริงส่งจริงนะคะมีส่งของทุกวันนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะพี่ขายจริงส่งจริงนะคะ ที่ร้านจะไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า อันนี้ก็จะเป็น ภาพด้านหลังนะคะจะเขียนว่ารูปประติมากร คุณพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ๆ สำหรับ อี พี ที่ สามสิบสอง ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรนะคะ อ่า ส่วนทางร้านน้องพรนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ขายจริงส่งจริงจ้า ขอบพระคุณพี่พี่ทุกๆท่านนะคะ ทุกๆการติดตามที่กดติดตามน้องพรด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ